แม่นบ่อันปุกปอกแปกนี่ฮะ กำลังขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ เปลี่ยนบรรยากาศจักหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะบรรยากาศก็สิฮ้อนๆในเด้อมัน บ่มีลมมีแต่แดดพุ่นน่ะ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบิดสุขุสุคน ว่าจะเป็นทั้งฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเนาะหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตู้คำปันสุขเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ตู้คำปันสุขกะพาพ่อแม่พี่น้องเนาะมาตากแดดจักหน่อยหนึงพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนามาขึ้นมาขามบานพี่น้องอยู่หน้าบ่าวศรีราชเนาะสบายดีบ่าวศรีราช
สบายดีเนาะ
เดี๋ยวไปเพิ่นจับกล้องให้พี่น้องเอ้ยเนาะใส่เพิ่นมื้อนี้
แม่น
มื้อนี้บรรยากาศกะเนาะบ่าวศรีราชพ่อแม่พี่น้องเบิ่งนี่ โอ้ก็เนาะทุ่งไร่ทุ่งนา แดดก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย
แดดเนาะ แม่น
แต่ว่ามะขามเขาก็ยังบ่ได้สักพักสักลูกดอกโอ้คนขึ้นกันเนาะ ลองไปชิมดูฮะ ใช่ใช่ นี่พี่น้อง โอ้ยถิ่มมึงเนี่ย หนักแมงลงให้กัน
เปลี่ยนบรรยากาศตู้คำมื้อนี้เนาะ
แม่นเป็นบรรยากาศพี่น้องเลย ขึ้นมะขามหวาน หวานนิดเนาะ
หวานเบิดบ่พี่น้อง
หวานเบิดมีแต่สม เจ้าจะขึ้นบ่วะสิดัด
ที่ขึ้น
เจ้าจะขึ้นบ่
ให้เจ้าเก็บผู้เดียว
คอยเพิ่นเก็บไปเลยฮะ
นี่
เถอะเลย บ่สิดัดเอาดอกมาใส่ได้เลยเนี่ย
คือ เต็มล้อนี่บ่
แม่ ฮะ
เต็มล้อบ่
เต็มดอกเลยเนาะ ไปผักไอ้ที่น้ำ ฮะ
ถามมันคือเป็นโรค
คือฤดู
เพื่อจะเต็มพี่น้อง
มะขามสุกเนาะ
แม่น
ฤดูนี้แม่น
มาดูมะขามทุกพี่น้องเลยมังงิ้วกับกำลังอ่อนนี่ เมื่อก่อนเนาะแต่ยังน้อยพี่น้อง
แม่น
กินนี่ปากแดงปากดำเบิดนี่
กินมะงิ้วเนาะ
ประมาณแดดอ่อนๆพี่น้องแดดอ่อนๆค่ำๆจังน้อยตุกค่ำกะ สิออกไปหาตู้ซิดอยู่ โรงเรียนบ้านพีนเนาะเพิ่นไปเตะบอลกันมื้อนี้แต่ว่าช่วงนี้มันแดดยังร้อนอยู่
แม่น
ตุกค่ำเลยออกมานา สิชวนตู้สีไปนำมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ
เบิ่งเตะบอลเตะบอลเนาะ
บอสิละแม่นไปเชียร์เพิ่นพี่น้องเลยฮะ
โดย
คอยก็จะได้ทำบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
อ่า
แล้วก็จะได้เก็บมะขามเดี๋ยวบอสิลาจะขึ้นไปสั่นมะขามพี่น้องเลยไป
อ่า
เนาะผู้พี่น้อง บอสิลา สิขึ้นไปสั่นมะขามลงมาให้เก็บเนาะ แม่นว่าอันปุกปอกแปกนี่ฮะ ກຳລັງຂຶ້ນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ປ່ຽນບັນຍາກາດຈັກໜ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ບັນຍາກາດກະຊິຮ້ອນໆແດ່ເດີ ມັນບໍ່ມີລົມ ມີແຕ່ແດດພຸ້ນນະ. ບັນຍາກາດຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາ ເປັນຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງ? <laughs> ດຽວຈະຖ່າຍບັນຍາກາດຮ້ອນໆເນາະ ແດດ ໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງຈັກ 15 ນາທີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວຕູ້ຄຳຊິຕັ້ງກ້ອງໄວ້ ແລ້ວກໍຊິໄດ້ເກັບມະຂາມກ່ອນເດີບັດນີ້ເດີ. ຈົນວ່າຜູ້ຂຶ້ນເພິ່ນຊິຈົ່ມໃຫ້ເດ້. ນີ້ຕັ້ງໄວ້ນີ້ແຫຼະເນາະ. ເກັບໃສ່ລໍ້ນີ້ແຫຼະ. ຫຼາຍປີແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ບໍ່ໄດ້ມາຂຶ້ນມະຂາມຕົ້ນນີ້. ເມື່ອກ່ອນກໍຕົ້ນນ້ອຍໆ ທຸກຄັ້ງກໍມາກິນແຕ່ກ່ອນເນາະ ດຽວນີ້ກໍມາແຄ່ເອງເນາະ.
ເປັນ 15 ປີຕິ ໄດ້ມາຄັ້ງໜຶ່ງບໍ່?
ຈັກປີ ຈັກປີ?
ມັນໜ້າຈະເຂົ້າໄດ້ 10 ປີว่ะ. ເອີ ກວ່າອີກมั้ง 10 ປີ.
ກວ່າບໍ່ 10 ປີ?
ກວ່າແລ້ວว่ะ.
ກວ່າລະ
ກວ່າເດ້.
ໂອ້ ກິນຫອມ ກິນຫອມຂາມເນາະ ມານີ້. ມະຂາມຫວານພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປູກຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາເນາະ ກໍພໍໄດ້ກິນ ພໍບໍ່ໄດ້ຊື້ເຂົາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບ່າຍເຂົ້າກິນໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກິນກັບເຂົ້າໜຽວເນາະ ແຊບໆ ພີ່ນ້ອງ. ຍາມລະດູແບບວ່າມະຂາມສຸກເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍາມນີ້. ໂອ້ ຖືກລໍ້ເອງເລີຍນີ້ ຄັກໆໆ. ເອົ້າ ຢຽບນ້ຳກໍມີ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ມະຂາມສຸກນີ້. ປ້າເດີ ປ້າ ບໍ່ຊິໄດ້ເຫັນກັນເລີຍບໍ່? ອໍ ລົງຢູ່ ລົງຢູ່ ລົງບໍ່ໄດ້. ອໍ ອໍ ລົງ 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 ລົງ. ເອົາອີກທີໜຶ່ງ ທີໜຶ່ງ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ອໍ ເພິ່ນສັ່ນເນາະ ພຸ້ນນະ. ອໍ ໃບມັນເຕັມພື້ນເລີຍ ໃບມັນ. ສັ່ນອີກ ສັ່ນອີກ. ເອີ ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫວານໆເລີຍນີ້.
โอ้ยเอา เก็บตรงนี้ เก็บลอกเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยเมื่อยได้พี่น้องเอ้ยเก็บขามกันเนาะ เด้อพี่น้องเด้อ เก็บมาขามานกินน้ำกันเด้อพี่น้อง อยู่ไฮอยู่นะมื้อนี้เนาะ เพราะว่า ไปมอบเครื่องอุปกรณ์ของน้ำให้น้องเต้าพี่น้องเลยว่างมื้อนี้ไม่ออกไปข้างนอก
โอ้ยเย็นดิ
โอ้โห ยังพี่น้องเลย โอ้
เห็นไหม
ฮะ
เห็นไหม
ยัง
ตรงนี้
พอแล้วมั้ง
ได้เลย มันเดียว
พอแล้วมั้งเฮ้ย
พอป่ะ
บอกกัน ไปแล้ว มาเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ มะขาม พอแล้วมั้ง
พอป่ะ
พอแล้ว ลงมาเก็บลงมาเก็บ มีแต่หมากแซ่บพี่น้องเอ้ย พอแล้ว
ลูกเก็บบ่อยๆแล้วก็
ผมเก็บก่อน อ๋อเธอพี่น้องเลย
เดี๋ยว เว้ยได้กินมัน เดี๋ยวลงเลย เดี๋ยวเก็บอยู่แล้ว
เนี่ยนะ
ไปยื่นแล้ว
ป้าเธอ
ตัวพูดไม่เกี่ยว
ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ไว้ เดี๋ยวเสียวก่อน ฮอด ฮอนพี่น้องเอ้ย มะขามหวานธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกอยู่ไฮ่อยู่นา ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นปลูกไว้ตามโพนอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะก็ถึงรุ่นลูกรุ่นหลานก็ได้กินแล้วพี่น้อง ว้าเด้อ โอ้ยังดิบก็มีพี่น้อง
เด็ก
นี่พี่น้อง
หวานเบิด
หวานเบิด เอามาพี่น้องโห มาสิละลงมาเลย ลงมาเด้อเด้อมาเก็บกันเด้อ
ลงมาได้
เขาบอกเจ้าสั่นลงมาได้เลย
ลงมาได้หากันไหนลงมา
<laughs> ขึ้นได้ลงมาได้บ่
ลงมาได้ กินปันหนูเนาะ กินปันหนูเหรอกินแต่ตัดต้นเลย
พี่น้องผม หมานี่เพิ่งกินเป็นเนาะนี่ บ่ ยัง
มากิน
เออ มากินพี่น้องผมนี่ ว้าลายเติบพี่น้องนี่ ขาบานเด้อพี่น้องเด้อ มานี่
มาหาที่ทำอะไรที่
แม่น
มาเอา
มาขามบานมาขามบานมานี่พี่น้อง เยอะๆเลย
เพราะสังลมบ่มีเนาะมื้อนี้
จะได้ตุ
พัดลมตาย เดี๋ยวนี้
เริ่มน้อยบ่
พัดลมตาย
พี่น้องขามบาน โอ้ ได้เติบเนาะ คือมีแต่เพื่องบาดนี่
เบิดเบิด
อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะ ตู้คำกะเสียขอตัวจบคลิปพี่น้องเลย กะให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเล็กๆน้อยๆเนาะจาก15 นาที เก็บมะขามบานมานี่พี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาเนาะ ก็ต้องขอบบุญขอบคุณเด้อเนาะ พ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบิดทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปเก็บมะขามของตู้คำเนาะ แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของตู้คำไป ก็ขอบบุญขอบคุณหลายหลายพี่น้องเอ้ย ก่อนไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ตู้คำหน่อยเด้อเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตู้คำเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปพี่น้องเอ้ย จะได้มีคลิปใหม่ๆ ลงเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องรับชม สำหรับคลิปนี้ตู้คำคือสิได้กล่าวคำว่าสบายดี สบายดีพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อตู้ โดยสบาย
สบายดี มื้อว่าง
โดย ไปชิมกันบัดนี้พี่น้องเอ้ย มะขามหวาน อยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนา